สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย ป้าคำใสก็อยู่คนเดียว ก็เลย คิดถึง เอฟ ซี คิดถึง เอฟ ซี ลบกับ เอ่อ แมงอะไรนะคะ แมงเล็กๆน่ะ แมงวัน แล้วก็มีแมงอีกตัวเล็กๆ มันมาเจาะกิน ป้าคำใสก็เอาแป้งโปะ ไม่ให้มันมาเจาะ แต่มันก็ไม่ยอมนะคะ ป้าคำใสก็โปะหมดนะคะนี่ หูก็โปะ ไม่ให้มันกิน ไม่ให้มันเจาะ ไอ้ตัวเล็กๆนะมันเจาะ ป้าคำใสก็อยู่คนเดียวก็เลย โอ้ มาทำคลิป คิดถึง เอฟ ซี ก็เลยมาทำคลิปนะคะ ว่าตอนนี้ป้าคำใสก็ อ่าดีขึ้นเยอะนะคะ ตื่นนอนมาก็ เห็นแต่ แมลงวันนี่แหละ จะมาเจาะมาอะไร ป้าคำใสก็ตั้งพัดลม พ่อฟื้นตั้งให้นะคะ อ่าตั้งให้ก็เปิด พ่อฟื้นไปสกล ไปหาน้องลาล่าอยู่คนเดียว วันนี้ก็เลยทำคลิปซะเลย อ่าคิดถึง เวลาไอนี่มันแน่นหน้าอก ฝ่ายนี้มันแน่นหมดนะคะ เวลาไอนี่ก็เจ็บหัวใจ ไอก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันเจ็บมันปวด ถึงเวลาเป็นมันก็เป็นเนาะ ก็เห็นแต่เขาผ่านไปผ่านมา <laughs> เวลาไอนี่เจ็บมาก เจ็บหัวใจ <coughs> แต่ทำไมมันไอแท้เวลาไม่อยากไอ มันก็ไอนะคะ เวลาป้าคำใสไม่อยากไอมันยิ่งอยากไอ ติ่งเล็กๆน้อยๆก็จะไอ ป้าคำใสก็ไม่ชอบไอด้วย แต่ไอลูกยูนี้ไอตลอด ก็ นอนตื่นขึ้นมาพ่อฟื้น บอกว่าจะไปหาลาล่า เอาอีกแล้ว <coughs> ไอทีไรก็เจ็บ เจ็บ เอ่อ หัวใจค่ะ มันแน่น มันเจ็บ มันปวด แต่ดีนะคะ ที่องค์ปู่ปาริจิตช่วย คิดว่าหายครั้งนี้ ป้าคำใสจะขี่รถระมัดระวังมากๆเลย จะกลับ เอ่อ จากขายของน่ะ อ่า สิบแปด สิบเก้า นี่ไม่กลับแล้ว อ่า สิบหก ก็กลับบ้านได้แล้ว หมดไม่หมดก็กลับบ้าน เพราะว่าเราก็แก่แล้วมันไม่เห็น อันนี้ยิ่งขี่รถเร็วด้วย อยากถึงบ้าน กลัวลูกรอ ทำกับข้าว สามีรอ กินข้าว ก็เลยรีบ ต่อไปนี้จะมาแต่กลางวัน ที่ว่าเราเห็นถนนหนทาง อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย วันนี้โปะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวเล็กๆอ่ะมัน มันเจาะลงที่แผลที่ ที่ อ่า เขาเย็บ มันก็เจาะ ถึงมันจะแห้งมันก็เจาะกิน ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง จะซื้อให้แมงหมี่ สองกิโลเนื้อ จะให้เขาสับสับแล้วไปวางไว้ให้มันกิน จะซื้อให้แมงวันตัวใหญ่ๆนั้นอีก สองกิโลเนื้อ สับให้มันกินนะคะ อันนี้มัน มันอยากกินของ ของป้าคำใสนะคะ มันกิน แต่ก็เปลี่ยนช่องใหม่แล้วนะคะ ป้าคำใส ชาแนล ป้าคำใสเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็คิดถึง เอฟ ซี จะบอก เอฟ ซี ว่าขอบคุณทุกท่าน ทุกคอมเมนต์ ที่ยังไม่ลืมป้าคำใส ขอบคุณพี่เพชรสมรชัยพร ที่ยังไม่ลืมน้องคนนี้ ขอบคุณพี่มากๆ ที่ช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ ก็วันบวงสรวง อ่า วันบวงสรวง บวงสรวงปีนี้ ป้าคำใสจะได้ไปเต้นกับ เอฟ ซี ป้าคำใส จะจ้างคนอยู่บ้าน พอป้าคำใสหาเงินได้ก็จะเก็บเงิน ไว้จ้างญาติญาติมาเฝ้าบ้านอยู่กับลูก ป้าคำใสจะไปเต้นหน้าอ่าลานปู่ เต้นกับ เอฟ ซี ทุกคน จะไปตั้งแต่วันที่อ่าจะไปนอนสักคืนนะคะ หรือว่าสักสองคืนก็ดูเงินก่อน ป้าคำไก่ป้าคำใสจะหาเงินเก็บไว้ เจียดไว้วันละ เพื่อจะถึงอ่าวันบวงสรวงก็เหลืออีกนานนะคะ จะเก็บวันละอ่าห้าสิบบาท ไปขายของจะเก็บไว้นะคะ คิดว่ามันมันจะอ่ากลัวแป้ง มันไม่กลัวนะคะ มันมันก็เจาะอยู่คือเก่า เราได้เอาอันนี้มาพันไว้ แต่เราปุหลายๆเข้า มันก็ไม่อยากใกล้เท่าไหร่นะคะ ต้องเอาพันไว้ ถ้านั้นมันจะกิน เจาะกินป้าคำใสไปเรื่อยๆ ป้าคำใสยิ่งปวดคีงอยู่ พลิกก็ไม่ค่อยได้ อันนี้ปุแป้ง จนจนโปะหมด ที่เป็นแผลนี่ก็โปะ ที่เย็บนี่ก็โปะ อันนี้ก็โปะ อันนี้ก็โปะ แถวนี้ป้าคำใสก็โปะมันนะคะ นี่แถวนี้ก็โปะ ไม่ให้มันอยากกิน ให้มันแห้ง แต่มันก็พยายามจะกินป้าคำใสอยู่ บอกว่าเดี๋ยวให้ป้าคำใสถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวป้าคำใสจะเอาไปเลี้ยง อย่าเพิ่งอยากกินป้าคำใสเลย ป้าคำใสคิดถึงเพื่อน คิดถึง เอฟ ซี คิดถึงลูกๆหลานๆอยู่ คิดถึงพี่ๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ อยู่ ก็อย่าอยากกินเลยเนาะ ก็ตื่นขึ้นมาก็เดินได้ ลองเดิน เดินได้ อ่า สามก้าวแล้ว ยามพ่อฟื้นไม่อยู่เราก็พยายามจะออกกำลังกายนะคะ ก็ขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ทั่วโลก ก็ฝากไปถึง อ่า พี่เพชรสมรชัยพร ฝากไปถึงช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว ฝากไปถึง อ่า หลายหลายช่อง ลุงป้า ฝากไปถึงคุณพี่ อ่า ฝากไปถึงคุณ คุณ คุณ คุณพี่ เอ่อ แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ คุณพี่ แม่น้อยนิวยอร์ก รักคิดถึงทุกคน ที่มาเยี่ยมป้าคำใสนั้น บางครั้งน่ะ ป้าคำใสก็คิดไม่ออกนะคะ นอนนอนไปก็คิดไม่ออก บางครั้งอยู่ๆก็คิดเห็นหมดนะคะ ชื่อคนน่ะ ป้าคำใสก็พยายามท่อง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 นะคะ ท่องอยู่ในใจ เวลาพลิกไปพลิกมาอยู่คนเดียวก็คิดถึงคนนั้นคนนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ อ่านะคะ อ่า บายบายค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์ที่ยังไม่ลืมป้าคำใสนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ